ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมนะครับกลับมาพบมาพูดมาคุย กับบรรยากาศเรื่องราวของ วัตถุมงคลกันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตา เก่าเก็บ นะครับองค์หนึ่งนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ พระปิดตาองค์นี้นะครับ เป็นหลังแบบครับท่านผู้ชม เป็นหลังแบบนะครับท่านผู้ชม เป็นเนื้อผง นะครับเป็นเนื้อผง มวลสารรวมนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับที่ผมเข้าใจ เป็นเนื้อผงมวลสารรวมมวลสารนะครับ หลังแบบนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม เราพูดถึง พระปิดตา หลังแบบเนี่ยนะครับ ผู้ที่มีความชื่นชอบ วัตถุมงคลพระเครื่องเนี่ยจะทราบกันดีนะครับ ถ้าพระปิดตาหลังแบบเนี่ยนะครับที่โด่งดังแล้วก็มีราคาเป็นล้านๆเลยเนี่ยครับ ก็จะเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ถ้านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หรือว่าเป็นพิมพ์ยุคเก่าที่เป็นพิมพ์นิยมเนี่ยราคาก็หลายล้านนะครับท่านผู้ชม แต่พระปิดตาของผมในวันนี้นะครับ คือผมขออนุญาตบอกตามตรงว่า คือผมไม่รู้จักว่าเป็นของหลวงพ่อไหนพระเกจิท่านไหนนะครับ แต่ผมนะ มีที่มานะครับมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระองค์นี้นะครับ ที่แน่ๆครับพระองค์นี้เป็นพระเก่าเก็บนะครับ ผมได้จากคุณลุงนะครับ เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ คุณลุงเนี่ยนะครับเรียกลูกหลานมาเพื่อที่จะแจกพระให้นะครับ พระองค์นี้นะครับที่ทราบมาเนี่ยนะครับ ผมถามคุณลุงนะครับองค์นี้นะครับ ท่านได้มาจากไหนนะครับ ท่านไม่ได้บอกว่า <laughs> ได้มาจากที่ไหนนะครับท่านผู้ชม แต่ท่านบอกคร่าวๆไว้ประมาณว่าท่านได้มาในช่วงที่ ท่านไปเป็นทหารนะครับ ไปเป็นทหาร แล้วก็ไปรบ นะครับไปรบกับคอมมิวนิสต์นะครับท่านผู้ชม ถ้าในช่วงยุคนั้นก็อยู่ราวๆประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้วนะครับก็อยู่ราวๆนี้อันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับในช่วงยุคสงครามคอมมิวนิสต์ท่านไปรบที่ภูพานนะครับ ท่านได้มานะครับในช่วงที่ท่านไปเป็นทหารนะครับ แล้วก็ ท่านได้ก่อนหน้านั้นนะครับต้องบอกว่าท่านได้ก่อนหน้านั้นแล้วก็ท่านไปรบ ที่คอมมิวนิสต์ท่านเอาพระองค์นี้ไปด้วยนะครับ ก็ต้องเอาไปเยอะนะครับช่วงนั้นถ้าเกิดว่า ต่อสู้กันนะครับยิงกันนะครับ ต้องมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับ ไปนะครับ สรุปแล้วนะครับพระองค์นี้เป็นพระเก่าเก็บนะครับ ผมได้จากคุณลุงมานะครับ ก็ นานแล้วนะครับ แต่เป็นพระที่เก่าแล้วก็ดูสวยนะครับท่านผู้ชมดูสวยนะ พระปิดตาถึงแม้จะไม่ใช่พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันก็ตามนะครับ แต่ผมดูแล้วเป็นพระเก่า นะครับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับพระองค์นี้นะครับ ก็ขอความเมตตานะครับ บอกทีนะครับ ผมจะให้ดู ใกล้ๆนิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะเป็น พิมพ์หลังแบบนะครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ อันนี้ด้านข้างพระนะครับ ก็คือผมแกะออกมาจากกรอบนะครับ นี่ครับจะเป็นกรอบเก่านะครับ เพิ่งแกะออกมาครับท่านผู้ชม ผมเพิ่งแกะออกมานะครับ ก็เลย เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ หรือ จะบอกว่าเอามาให้ท่านผู้ชมที่มีความรู้ ช่วยชี้แนะหน่อยละกันนะครับว่า พระปิดตา เนื้อผงหลังแบบองค์นี้นะครับ เป็นของ อาจารย์ท่านไหนนะครับบุรพาจารย์ท่านไหนเกจิท่านไหนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับ จะได้เป็น ความรู้ให้กับผู้ที่มีความสนใจนะครับ เกี่ยวกับพระ องค์นี้หรือว่านะครับ เผื่อมีท่านไหนที่มีพระรุ่นเดียวกันอยู่นะครับ ทราบที่มาที่ไปก็ฝากรบกวนพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ที่แน่ๆครับอย่างที่ได้แจ้งท่านผู้ชมไปนะก็คือ เป็นพระเก่าเก็บนะครับ เก็บมานานแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเห็นไหม มีผงมีคราบ เกลือคราบอะไรต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ดูเก่าดูสวยนะครับ ผมลองดมดูแล้วก็ได้กลิ่นมวลสารนะครับ น่าจะเป็นผง ผสม มวลสารผสมมวลสารนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์จัมโบ้นะครับ เยี่ยมเลยนะฮะ ถือว่าเป็นพระสวยอีกองค์หนึ่งนะครับ ท่านไหนที่มีข้อมูลนะครับ อย่างที่แจ้งไป ฝาก พิมพ์ให้ข้อมูลเพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านอื่นๆด้วยนะครับ จะเป็นการ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ หรือท่านไหนที่นะครับสนใจพระองค์นี้นะครับ รู้ที่มาที่ไปแล้วอยากเช่าบูชานะครับ ก็สกิดไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เนี่ยผม คุยกัน นะครับ หลังบ้านนะครับ แต่ราคาก็เดี๋ยวว่ากันตาม สมเหตุสมผลนะครับ เพราะพระองค์นี้ก็เป็นพระเก่าไม่รู้ว่าพระมีราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน เนื่องจากว่าพระสวยนะครับ เป็นพระเก่าพระสวยนะครับ นะฮะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ หลังแบบนะครับ นี่ครับ ผงมวลสารนะครับกลิ่นหอมเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ เอาของดีนะครับวัตถุมงคลที่ เป็น ที่ผมดูแล้วนะครับดูสวยมีเสน่ห์ดูมีมนต์ขลังนะครับแล้วก็มีเรื่องราวนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมรับชมแล้วก็ ไว้มาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับว่าพระองค์นี้นะครับเป็นของ หลวงพ่อท่านไหนพระเกจิท่านไหนนะครับแล้วก็ จะได้มาแบ่งปันความรู้ให้กับท่านที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับเราจะได้ มีความรู้ศึกษาร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ท่านไหนที่มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ ฝาก กดคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผิดพลาดประการไหนต้องกราบขออภัยท่านผู้รู้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม